ที่เจอกันสัปดาห์นี้ก็ สัปดาห์ที่ สิบแปด แล้วนะครับ ซึ่งเราก็มารับใบงานไปแล้วเนาะ ใบงานก็ทยอยทำนะลูก แต่ละรายวิชาก็ทำวันละหนึ่งวิชานะครับ
คุณครูครับ
ครับผม
คุณครูค่ะ เอิม อันนี้ทำอันต้องทำมันต้องทำแบบฝึกหัดไหมครับ
อ๋อ ก็คือใบงานทยอยทำไปนะครับ เดี๋ยวคาบนี้เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดเนาะ
แล้วแค่ตัดอันนี้
ต่อจากคาบที่แล้วนะครับ
แล้วก็วิดีโอสองอันสุดท้าย
โอเค เดี๋ยวรอสไลด์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัด ต่อจากคาบที่แล้วหน้าไหนครับ
เออ เราจะ ภาพที่แล้ว ห้า
คาบที่แล้วเราหน้าไหนนะ
ห้าเจ็ด
หน้าที่ห้าสิบหกครับเรายังไม่ได้
สิบหกครับ
หน้าห้าสิบหกใช่ไหมครับ
เพราะว่าผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำครับ
ห้าสิบห้า ห้าสิบหก อ๋อ ที่ว่าเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอน ผมเอาเหมือนคุณครูเลยครับผมเอาแค่
โอเคหน้า
ตรงข้างหลังของ
ห้าสิบหก นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ให้เราวาดภาพ
ห้าสิบหกครับ
ที่นักเรียนประดิษฐ์นะครับ ที่ได้ทำชิ้นงานไปให้เราวาดภาพลงไป
ครับ
และก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ
หน้าที่ห้า
และก็เขียนสิ่งที่เราประดิษฐ์นะครับ ก็อย่างเช่น หนึ่ง
ครูครับ
สิ่งที่เราประดิษฐ์นะครับ มีการนำวัสดุใดบ้างมาใช้และใช้ได้อย่างไร วัสดุที่นำมาใช้ใหม่คือขวดพลาสติกนั่นเองนะครับ และก็ทำมาจาก
ครูครับ
ถ้วยใส่ขนมนะครับ
คุณครูครับ คุณครูครับ
ว่าไงครับ
เอ่ม โอ้ผมวาดแค่ ก้นขวดน้ำครับ
อ่า นั่นแหละก็วาดมาแล้วก็เติมลงไปนะครับ สิ่งที่เราประดิษฐ์มันคืออะไรก็เติมลงไป ตามที่เราเข้าใจอันนี้ไม่มีถูกและก็ไม่มีผิดนะครับ
ครูประเทศครับผมทำวิชา ใบประเมินวิชาวิทยาศาสตร์ ครับครับ
โอเค ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง การนำวัสดุที่ใช้แล้วนะครับ นำกลับมาใช้ใหม่ เราทำได้ยังไง ก็คือทำได้โดยการนำวัสดุนั้นนะครับ มาตัดเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆเนาะ หรือตัดเป็นส่วนๆ แล้วก็นำมาประกบกัน หรือว่ามาประกอบเป็นชิ้นงานนะครับ
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
ของที่เราต้องการไว้นั่นเอง ให้คุ้มค่าจนกว่าจะได้วัสดุนั้น ไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับ โดยไม่ต้องประดิษฐ์เป็นสิ่งอื่น หรือวัสดุนั้นนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่น
คุณครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
ครับ
อะไรครับเวลาครูอธิบายแล้วทำไมต้องพูดแทรก มันเป็นยังไง
หน้าที่ห้าสิบสี่พวกเรายังไม่ทำเลย
มันเป็นยังไงครับ อาการมันเป็นยังไงตอนเนี้ย เมื่อมีคนพูดก็ต้องมีคนฟัง ถ้ายังพูดสอดแทรกขึ้นมาอย่างนี้ทั้งวันน่ะก็ไม่รู้เรื่อง เห็นไหม ฟังดิครับ หน้าที่เท่าไหร่
ห้าหก
หน้าที่ ห้าสิบหก ข้อสองใหญ่ อ้าวจดลงไป จริงๆต้องเตรียมความพร้อมนะครับ มันต้องรอแล้วแบบฝึกหัดหนังสือสมุดต้องรอเลย จดให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวขึ้นสไลด์ต่อไปก็บอกไม่ทัน มีเวลาให้ทำนะครับเนี่ย ของครูพยายามทำให้เสร็จในคาบ จะได้ไม่ต้องเป็นการบ้านนะครับ
ตรงข้อสองเขียนหมดเลยใช่ไหมครับ
หนูไม่ได้ทำหนูมัวค่ะ
อะไรนะครับ
เขียน ข้อสองเขียนว่าก้นขวดพลาสติกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อหนูพาทำไปทำไป
ขยาย
ข้อสองนะครับ เขียนนำวัสดุนั้นมาตัดเป็นรูปทรงต่างๆ
เท่าไหร่หรอคะ
หน้าที่ห้าสิบหกค่ะ
เท่าไหร่หรอ
มีห้ากับหกอ่ะ
ห้าสิบหกนะครับ
หนูทำกับพ่อไปสอบแล้ว
เสร็จยังครับ
หนูข้อห้าแล้ว
อ่า หน้าห้าสิบหก
คุณครูขา
ว่าไงครับ
ตอนบ่ายโมงหนูจะไปตัดผมนะคะ
อะไรนะ
ตอนบ่ายโมงหนูไปตัด
อ้าว ต่อนะครับ ข้อที่สอง
คุณแม่คะ
ครับ
คะ
ข้อสองเสร็จยังลูก
ยังครับ ข้อสองผมใกล้เสร็จแล้วครับ
ยัง โอเค เขียนข้อสองให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปหน้าถัดไปเนาะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
เมื่อกี้มีปัญหานิดนึงคือเสียงลำโพงมันไม่ออก ครูตะโกนตั้งดังมันไม่ได้ยิน ตอนนี้ดังแล้วเนาะ ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนแล้วครับ
โอเคชัดเจนแบบตะโกนทีแบบหูลั่นเลยใช่ไหม
ชัดเจนแล้วครับ
โอเคนะครับ เราเข้าเรียนวันนี้เนี่ย เห็นไหมมีไลฟ์สดมีคนเข้ามาดูในการเรียนออนไลน์เนี่ยกี่พันคนเห็นไหมครับ รูปพื้นหลังครูเนี่ย ผู้ติดตามเยอะเปล่า มีคนเข้ามาดูเราเรียนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียนนะครับ เพราะว่าเป็นยังไง เปรมยิ้มเลย โอ้โห มีผู้ติดตามดูครูเทพสอนไลฟ์สดโคตรเยอะเลย เปรมบอก คนเข้ามาดู
จริงเหรอ
ดูยอด ดูยอด ดูยอดวิวข้างหลังนี่ครับ เยอะไหม กี่หมื่นไหมเนี่ย
ยันหลัก
แต่ยังไม่เยอะเท่า ล้านสิบสองสามล้านสิบสี่ล้านสิบห้าล้านบ้างได้เลย
โอ้โห สิบห้าล้านเลยเพื่อนบอก โอเค เสร็จยัง
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
ยังครับ ผมเหลืออีกสองบรรทัด
อ่า อีกสองบรรทัดสุดท้ายนะครับ จดให้เสร็จ
ครูครับ
ครับ
ต้นขวดพลาสติกปลูกต้นไม้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ ตัดออกมาแล้วก็สามารถปลูกได้นะครับ ใกล้เสร็จยังเอ่ย
ยังค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้มีเพื่อนไปเที่ยวทะเลด้วยนะครับ เล่นน้ำทะเลด้วย
หนูไปกินกินข้าว
โอ้
กินร้าน
โอเคผ่านได้ยังครับหน้านี้ เหลืออีก
ทานได้เลยค่ะ ยังครับยัง
อ่า เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนนิดนึง เพื่อนบอกว่ายังครับยัง
ยังครับ
อีกสักสองนาทีน่าจะเสร็จเนาะ
คุณครูคะเขียนแตกต่างจากคุณครูนะคะเพราะว่าหนูวาด
เทพครับเขียนเสร็จแล้วครับ
โอ้โห เพื่อนมีบอกว่าเขียนเสร็จแล้วครับ
คุณครูครับ หนูกินไอติมเพิ่ม
โอ้ แล้ว
มีใครไม่เสร็จไหมครับ
ผมยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
เอาโอเค เดี๋ยวทดเวลาบาดเจ็บให้นะครับ โอ้มีใครดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไหมครับ คู่ระหว่างแมนยูเจอกับทีมอะไรนะ มีใครเชียร์พี่โด้ไหม
เรา
มีใครเชียร์
หนูเชียร์แมนยูค่ะหนูเชียร์แมนยู
อ๋อ ที่พี่โด้กลับมายิงสองเม็ดได้ดูไหมครับ
เราก็เชียร์ ผมเชียร์ไทยทีเพราะผมเชียร์แมนยู
โอ้ไม่มีใครเป็นสาวกปีศาจแดงเลยนะครับ เนาะที่พี่โด
หนูก็เชียร์แมนยูค่ะ
เชียร์แมนยู
ผู้ผา ไหนไหน ไหน
มีรูปแมนยูด้วยเพื่อนบอกสาวกปีศาจแดง
ไหน
โอเคนะครับ เสร็จหรือยัง ไปแล้วนะ
ยังไม่เสร็จผมใกล้เสร็จแล้ว
อ่าใครไม่เสร็จเดี๋ยวย้อนให้ทีนึงเนาะ
ครับ
ต่อไปหัวข้อต่อไปหน้า ห้าสิบเจ็ด นะครับ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่มีประโยชน์ยังไง
เสร็จแล้ว
ก็คือเป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่านะครับ
ครูครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายลดปริมาณขยะนั่นเอง
ย้อนหลังข้อสองได้ไหมครับ
นะครับ ลดปริมาณขยะเนื่องจากบางทีขวดน้ำเนี่ยเราไปโยนทิ้งเลย จริงๆมันสามารถประดิษฐ์เป็นของเล่นประดิษฐ์เป็นกระถางใส่ต้นไม้อะไรได้หลายอย่างนะครับ และข้อ
อดีตเป็นที่ใส่ดินสอก็ได้ค่ะ
จ้าที่ใส่ดินสอก็ได้ ข้อที่สี่ จากกิจกรรมนี้นะครับ เราค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่
คุณครูครับ
ก็คือสิ่งของที่เราใช้แล้วนะครับ บางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นถุง ถุงผ้าเนี่ยที่ครูบอกถ้าเราไปเซเว่นเนี่ย ถ้าเราถุงพลาสติกมาปุ๊บ บางทีเราได้ขนมขนมได้ของที่ต้องการถุงพลาสติกว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้เราไปโยนทิ้ง แต่ถ้าเป็นถุงผ้าเนี่ยเราสามารถนำกลับมาซักแล้วก็นำกลับไปใช้อีกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประหยัดเช่นกัน
คุณครูคะ หนูเขียนว่าช่วยลดโลกร้อนได้ไหม
คุณครูครับ
อ่าได้ครับ
คุณครูคุณครู เทพครับ
ครับ
ย้อนข้อสองหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวค่อยย้อนครับ
ตอนใกล้จะหมดคาบ
ย้อนแน่ครับ วันนี้ย้อนแน่ครับ ข้อสอง ตอนนี้ผมขึ้นข้อสาม เดี๋ยวรบกวนให้คุณเขียนข้อสามก่อนนะครับ เพราะว่าให้เวลาคุณไปแล้วคุณเขียนไม่ทัน
ผมรอตอนจบคาบครับ
อะไรนะ
ผมรอตอนใกล้เกือบเกือบจบคาบ
แล้วข้อสามหนูเขียนเสร็จยัง
ข้อสามกำลังใกล้เสร็จแล้วครับ
เออ เขียนข้อสามข้อสี่ก่อนนะครับ อย่างเช่นสิ่งของที่เราใช้แล้วครับ บางอย่างนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นก็ได้ หรือของใช้ที่ให้เราประดิษฐ์ไป เนาะ ก็เป็นชิ้นงานเรา ก็สามารถที่จะต่อยอดได้ ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อนะครับ ถ้าอยากได้ของอะไรก็ ลองฝึกมีเวลาทำเนี่ย กล่องคงกล่องนมเนี่ย เราสามารถนำมาเป็น โอ้ทำได้หลายอย่างนะครับ ถ้าเราอยู่ใน YouTube อ่ะ มันสามารถแปลงเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ได้หลายอย่างหลายชนิดมาก บางทีเราไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ลองฝึกทำดู
ตอนปหนึ่งคุณครูแนทเคยบอกว่าถุงพลาสติกกว่ามันจะสลายได้เป็นปีเลยเป็นร้อยปีเลยค่ะ
ใช่ครับ ถุง พลาสติกเนี่ยกว่ามันจะย่อยสลายได้ มันไม่เหมือนพวกใบไม้นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยใบไม้เนี่ยมันหล่นลงมาแบบลงพื้นเนี่ยฤดูใบไม้ผลิเนี่ย มันจะเต็มพื้นเลย พอไม่ถึง ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ มันก็จะย่อยย่อยสลายได้
เสร็จแล้วครับข้อสาม
เป็นปุ๋ยหมักเห็นไหม เป็นปุ๋ยหมักเป็น อาหารของพืชของสัตว์ได้ต่อไปเนาะ ต่อไปหน้าถัดไปนะครับ
ครูครับเขียน จากกิจกรรมไหมครับ
ครูครับ
ครับ
มีข้อที่สี่กับที่ห้าหรือเปล่าครับ
ต่อไปข้อที่ห้านะครับ จากสิ่งที่ค้นพบนะครับ สรุปได้ว่า
คุณครูครับผมไม่เสร็จข้อสาม
การนำวัสดุจาก สิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ สามารถทำโดยการประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ตามที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนเราอยากตั้งคำถามอันนี้ให้ตั้งเองนะครับ คำถามที่เราอยากรู้สามารถตั้งเองได้เลย อันนี้ตั้งเองนะครับคำถาม เกี่ยวกับ วัสดุ การลดปริมาณขยะ
ครูครับผมยังไม่ถึงข้อหนึ่งเลย
เดี๋ยวย้อนให้นะครับ ข้อที่
เสร็จแล้วค่ะ
สามข้อสองนะครับ เดี๋ยวย้อนขึ้นไปให้ ใครเสร็จ หนึ่งถึงห้า ข้อแล้วก็ ตั้งคำถามได้เลยนะครับ ที่เราอยากรู้ อันนี้ไม่มีถูกและก็ไม่มีผิดตามที่เราเข้าใจเลย เขาถามว่าอะไรครับ ตั้งคำถามเขาถามว่าอะไร คำถามถามว่า ใครอ่านได้ ใครสามารถอ่านให้เพื่อนฟังได้ อ่านได้ไหมครับ
ผมอ่านได้
อ่า อ่านให้เพื่อนฟังหน่อย
ตั้งคำถามที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ การนำวัสดุที่ใช้แล้ว กลับมาใช้ใหม่ ตั้งได้มากกว่าหนึ่งคำถาม เช่น การลดปริมาณขยะ นอกจากนำวัสดุที่ใช้แล้ว กลับมาใช้ใหม่ ยังไง ยังทำได้โดยวิธีใดอีกบ้าง
โอ้โห อย่างเช่นอะไรครับ ยกตัวอย่างให้เพื่อนดูได้เลย เขียนลงไปเลย ให้เหนือเขียน
ผมเขียนใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โห เก่งมากเลยนะครับ อ่า ที่เหลือรีบเร่งมือนะครับ ตามไม่ทันเพื่อน
หนูกำลังตั้งคำถาม
ใครตั้งเสร็จแล้วจะให้มาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าคำถามเราตั้งอะไรบ้าง
ผมอยู่ข้อห้าครับ
โอเค เดี๋ยวจะย้อนไปข้อที่สามกับข้อสองใหญ่ให้นะครับ คนที่ยังไม่ทันเนาะ เดี๋ยวย้อนขึ้นไปให้ คนที่เสร็จห้าข้อแล้วก็ตั้งคำถามเลย
ครับก้นขวดสามารถรองแก้วได้ด้วยใช่ไหมครับ
หืม
ก้นขวดสามารถรองแก้วได้ไหมครับ
ยังไงนะ
ก้นขวดพลาสติกใช้ทำ รองใช้รองแก้วได้ไหม
ขวดพลาสติกทำที่รองแก้ว ได้ไหม ตัดเป็นวงกลมเหรอ
อืมใช่ครับ
อ๋อ จะทำให้มันไม่น้ำ น้ำมันก็ไม่ดูดซับน้ำใช่ไหม
อืมใช่
ลองทำดูนะครับ
คุณเทพคะเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้าเสร็จแล้วครับ
ตั้งคำถามเสร็จยัง
ยัง
อ่า ตั้งคำถามเลย
ก้นขวดพลาสติกใช้ทำปลูกต้นไม้ได้
ข้อห้าแล้วครับ
ครูครับถ้ามันเป็นก้นขวดพลาสติกใช้นั่นนะครับผมจะผมจะถ้ามันมีทำผมจะงงมากเลยครับก้นขวดพลาสติกใช้ทำ
ยังไงคุยอะไรไม่เข้าใจ งง งงกับประเปรม จะต้องการสื่ออะไรครับตอนนี้เดี๋ยวพูดเรียบเรียงคำพูดให้ดีก่อน คือจะสื่อยังไงจะเอาขวดพลาสติกไปทำที่รองแก้ว
คุณครูครับพอมันมีคำว่าทำไปปุ๊บผมรู้สึกมันมันไม่ค่อยชินปากยังไงก็ไม่รู้อะครับ
เพื่อนงง เพราะว่าเปรมพูดอยู่คนเดียวครูครูงงเพื่อนก็งงเนี่ย
ก็คือข้อสองอะครับก้นขวดพลาสติกใช้ทำปลูกต้นไม้ได้ครับ
ใช่ก็ทำได้ไงขวดเปล่า ตัดครึ่ง กรอกดินลงไปแล้วก็สามารถปลูกได้เจาะรูด้านล่าง
แต่ว่าพอผมพูดปลูกต้นไม้ปุ๊บมันมันดูไม่ค่อยชินปากครับ
ยังไงไม่ค่อยชินยังไง
มันมันมันพอผมพูดปลูกต้นไม้ได้ปุ๊บมันดูไม่ค่อยชินปากกับคำว่าทำอะครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับเปรมพูดเนี่ยครูเริ่มแบบมึนแล้วตอนเนี้ย
ผมหมายถึงไม่ชินปากที่พูดครับ
มากเลย มากไม่ ค่ะ
อะไรนะ
ไม่ชินปากครับ
อ๋อไม่ชินปากคำว่าทำเหรอ
พอผมพูดถึงคำว่าปลูกต้นไม้ได้ปุ๊บมันดูไม่ชินปากคำว่าทำยังไงก็ไม่รู้อะครับ
<laughs> ครูก็ไม่รู้เหมือนกันไงที่เราพูดเนี่ยมีใครเข้าใจไหมครับสามอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อย
เขาพูดไม่ถนัด คือเขาไม่ถนัดครับ
อ๋อไม่ถนัดพูด
ไม่ถนัดที่คำที่เขาบอก
ต้องใช้คำว่าไงถึงจะถนัด
ถ้ามันถนัดผมต้องใช้ว่าก้นขวดพลาสติกใช้ปลูกต้นไม้ได้ครับ
อืม อ่าเดี๋ยวย้อนขึ้นไปข้อสองชึบชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วหนูหนูยังไม่เสร็จข้อห้าเลยหนูจะเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ไงข้อสองเขาบอกว่าอะไรเนี่ย ไหน หรือเปรมเขียนขึ้นเอง หรือยังไง
อะไรนะครับ
งง ข้อสองเราเขียนว่าอะไร
เสียงข้อสองผมเขียนว่าก้นขวดพลาสติกใช้ทำปลูกต้นไม้ได้ครับ
ใช้ทำปลูกต้นไม้ได้ ขวดพลาสติกสามารถ
มันดูไม่ค่อยชินคำว่าทำอะครับ
เอาเราก็ไม่ต้องไปเติมคำว่าทำดิ
ยากเลย
เราก็เติมคำว่าขวดพลาสติกสามารถทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ เห็นไหมมันก็จะเรียบเรียงคำพูดดีกว่าเดิม
คือคำอื่นอะครับผมผมไม่ผมไม่ชินแค่คำเดียวครับตรงคำว่าทำ
ข้อห้า
มีใครไม่เสร็จไหมครับข้อสอง
ผม
ผมครับ
อ่าจดข้อสองให้เสร็จครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเหนือลองเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าคำถามที่เราอยากรู้เพิ่มเติมอ่ะเราเขียนอะไรมาบ้าง
ผมอยากรู้ว่าขวดน้ำนำกลับมาใช้อย่างไร และกล่องโฟมนำกลับมาใช้อย่างไร มีแค่สองคำถาม
กล่องน้ำกับขวดน้ำใช่ไหมขวดน้ำก็เหมือนที่เพื่อนบอกว่าอะไรครับสามารถทำมาเป็นกระถางต้นไม้ทำอะไรได้อีก
ครับ
ทำอะไรได้อีก
ก้นขวดพลาสติกใช้ทำวางข้อเฉลยเลย
ขวดพลาสติกสามารถนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ได้อันนี้มันจะดูแล้วเป็นพูดแบบไม่ติดติดขัดขัดก็แก้ไข
ใช่ครับ แต่พอมันมีคำว่าใช้ทำปุ๊บมันพอมันมีคำว่าทำปุ๊บผมรู้สึกมันติดติดขัดขัดนะครับ
ก็แก้ไขไงนักเรียนสามารถนำขวดพลาสติกมาทำเป็นกระถางต้นไม้ได้
แล้วถ้าผมอ่านอย่างนี้ครับก้นขวดพลาสติกใช้ใช้ปลูกต้นไม้ได้ใช่ไหมครับ
ครูเทพครับผมเสร็จแล้วครับ
ได้ โอเคต่อไปข้อสาม
ตอบเต้า
ข้อหนึ่งถึงข้อห้า
ผมยังไม่เสร็จผมจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับแล้ว
อ้าวข้อสามใครยังไม่เสร็จครับสามสี่
ข้อสองผมยังไม่เสร็จ
สามสี่ครับจดเลย
ข้อสอง
ข้อสองผมยังไม่เสร็จ
ใครเสร็จแล้วก็เขียนคำถามที่เราอยากรู้นะครับห้าข้อเขียนมาเลย
ข้อสองผมยังไม่เสร็จครับ
ข้อห้า
คำถามหนูเสร็จแล้ว
อ่าคำถามหนูเสร็จเดี๋ยวฟังเพื่อนหน่อยหนูเขียนว่าอะไรลูก
การนำวัสดุที่ใช้กลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร
ข้อห้า
เช่น ขวดพลาสติกตัดครึ่งแล้วนำมาเป็นกระกระถางต้นไม้ได้
อืมมีใครเพิ่มเติมอีกไหมครับคำถามที่เราอยากรู้
ครูครับผมขอดูข้อสองหน่อยครับ
อ่าลองพูดให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
ผมขอดู
ถ้าต้องการประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอสามารถนำวัสดุเหลือใช้สิ่งไหนมาประดิษฐ์ได้บ้าง แค่นี้ครับ
อืมอันนี้คำถามเพื่อนคือแบบอยากรู้เพิ่มเติมคือวัสดุอะไรที่เหลือใช้ใช่ไหม
ครับ คุณครูครับ
เราสามารถนำมาเป็นอ่าชิ้นงานหรือสิ่งประดิษฐ์อะไรได้บ้างโอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่างเช่นกล่องลังกล่องดินสอกล่องนม
ครูครับผมขอแคป ข้อสองหน่อยครับ
แค่นี้นะครับ
มีใครอีกไหมครับที่จะเล่าให้เพื่อนฟังอีกที่เขียนมาแล้ว
ผมขอแค่ข้อสองหน่อยได้ไหมครับ
ขอดูข้อสอง
สามสี่มีใครไม่เสร็จไหมครับ
ข้อสองผมยังไม่เสร็จ
ผมขอแค่หน่อยครับ
เทพครับผมเขียนเสร็จหมดทุกหน้าแล้วก็เสร็จหมดทั้งหน้าแล้วครับ
โอเคครับเก่งมาก บิดขี้เกียจรอเพื่อนเลย
ข้อห้าด้วยครับ ห้า ขอเด้อข้อห้า
อ่า เพื่อนว่าข้อห้าไม่เสร็จ ก็มัวแต่ดูทีวีหรือเปล่าครับ ก็เลยไม่เสร็จ
เรียนไปตั้งใจเขียนแล้วครับ
หนูทำกับพ่อแล้ว
มีใครจะยกตัวอย่างให้เพื่อนฟังอีกไหม เกี่ยวกับคำถามที่เราอยากรู้
ครูครับผมขอดูข้อห้าหน่อยครับผม ตั้งแต่ข้อห้าครับแต่ยังไม่เสร็จผมจะเขียนครับกันบ้าน
ครูครับไปดูข้อห้าเลยครับ ข้อสองผมเสร็จแล้ว
มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมครับ ข้อสอง มีไหมเอ่ย
ผมครับ
อ่า ผมครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ยังไม่เสร็จครับ